ก็สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องสา Channel นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาดูห้องลับใน hotel สายกมาสี่ห้องนะคะ ในวันนี้ ก็พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับห้องแรกนะคะ เป็นห้องเก็บไวน์อยู่ในห้องครัวฟิวชั่นนะคะ หลังครัว การเข้านะคะใช้คนสามคนในการปลดล็อกเพื่อเข้านะคะ ห้องก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่ จุดแรกนะคะจะเป็นการเหยียบไวน์ สาว่าน่าจะเป็นไวน์ผลไม้นะคะ นี่ อย่างที่ผู้หญิงคนนี้เหยียบอยู่เลย เป็นการคั้นเพื่อให้น้ำออกมา ซึ่งส่วนต่อไปก็จะเป็นขวดไวน์นะคะ ในการเก็บ แล้วก็จะเป็นถังไวน์นะคะ ในการดอง ดองเสร็จแล้วก็เอามาเก็บใส่ขวดนะคะ แพ็คไว้ ส่วนภายในห้องนะคะจะเป็น จะมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งกันนะคะ คนส่วนใหญ่ก็ไม่มากไม่น้อยก็มาในห้องนี้กันนะคะ ส่วนตัวสาก็คิดว่าห้องนี้ก็เรียบง่ายดีนะคะ แล้วก็สงบด้วย งั้นเราไปห้องที่สองกันเลยค่ะ นี่คือห้องที่สองนะคะ บรรยากาศภายในห้องก็จะเป็นห้องสปานะคะ มีเถ้าถ่านแล้วก็มีน้ำให้อาบสำหรับการสปา ในห้องก็สวยใช้ได้เลยค่ะ ห้องนี้ก็สงบดีค่ะ เหมาะกับคนที่ อ่า ไม่ชอบสังคมเยอะๆ เหมาะกับสาด้วย <laughs> ก็ไปห้องต่อไปกันเลยค่ะ
จะเป็น
ห้องที่สามนะคะ ไปดูกันเลย ที่สามก็จะเป็นคล้ายมินิบาร์นะคะ แล้วก็มีที่ร้องเพลงให้ด้วย นี่ก็จะเป็นมินิบาร์นะคะ เป็นบาร์สำหรับการดื่มพักผ่อน ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ร้องเพลง แล้วก็สำหรับคนนั่ง นั่งได้หลายที่มาก และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ส่วนตัวสาสาชอบห้องน้ำมาก
คะ
เพราะว่าห้องน้ำเนี่ยดูสิทุกคนมันมีปลาหมึกด้วยนะ แล้วก็มีความแบบ detail หน่อยๆ มีความคลาสสิก ชอบมาก โอเค งั้นเราไปห้องถัดไปดีกว่า ห้องสุดท้ายนะคะ นี่คือทางเข้าห้องสุดท้ายนะคะ อยู่ที่ล็อบบี้ ห้องที่สี่ ไปกันเลย นี่เข้ามาภายในห้องก็จะเป็นห้องที่ดูอบอุ่นมาก แล้วก็น่าจะเป็นห้องเก็บของของภารโรงนะคะ สาชอบห้องนี้มาก เพราะว่ามันดูสงบอ่ะทุกคน ดูสงบมาก แล้วก็สาชอบอยู่คนเดียวด้วย ไม่ชอบพูดกับใคร ไม่ชอบอะไรทั้งสิ้น ส่วนตัวคิดว่าการอยู่คนเดียวมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ มันทำให้เราใช้ชีวิตกับตัวเองได้มากขึ้น สาไม่ชอบไปยุ่งกับใคร ถ้าเขาไม่มายุ่งกับสา สาก็ไม่ไปยุ่งกับเขา ส่วนตัวคิดว่าห้องนี้เป็นห้องที่อบอุ่นมาก สาชอบห้องนี้มากที่สุด แล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบห้องไหนใน hotel ก็พิมพ์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย การใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่นะคะ ถึงเราจะไม่มีใคร หรือว่าเราไม่มีอะไร เราก็ยังดีกับการรักตัวเอง แล้วก็ดีกับตัวเองมากเช่นกัน สามองว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะชีวิตคนเราก็อยู่กับตัวเอง ถึงเราเกิด เราแก่ เราเจ็บ เราตาย เราก็อยู่กับตัวเอง มันก็มีความสุขเช่นกันค่ะ บ๊ายบาย